ครับอาจารย์อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วมพิธี
เบิกทรัพย์พระราหูกลางราศีค่ะ
ในวันที่
วันอาทิตย์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ครับตอนนี้เอาเป็นว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าดาวราหูกุมดวงลัคนาดวงเมืองคือชาวราศีเมษนั่นเองนะครับหรือราศีเมษหรือดวงโลกทำให้ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรรู้ไหม
จ้ะ เฮ้ยสบายตัว
ไปดูเทปเก่าอาจารย์ได้เลยอาจารย์เคยพูดไปแล้วนะครับราหูเนี่ยคือมาเฟีย
<laughs> จ้ะ
นะครับมาเฟียจะครองบ้าน นะครับอาจารย์บอกแล้วจะมากุมรักเนี่ยต้องระมัดระวังเลยครับอันธพาลมาเฟียอบายมุขทุกชนิดจะเจริญรุ่งเรืองนะครับเห็นไหม
ตอนนี้เดือดร้อนกันเยอะในเรื่องของออนไลน์
ใช่ออนไลน์ด้วยนะครับก็กลุ่มสีเทาทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ยังแปลอีกดาวราหูคือชาวจีน อะไรมันจะแม่นมากนี่ที่ผ่านมาไปรื้อดูนะครับอาจารย์ไม่ได้เอา
อืม
เกตเกิดขึ้นแล้วมาบอกนะครับอันนี้ก็บอกทำนายไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์บอกทุกครั้งว่าตอนที่ดาวราหูย้ายเข้าราศีช่วงแรกนี่มีผลมาก
อืม
และกลางราศีมีผลเยอะ แล้วก็ปลายราศีที่เปลี่ยนก็มีผลมหาศาลนะครับเพราะอาจารย์เป็นคนเดียวที่พูดถึงการถึงเรื่องราหูเยอะที่สุดนะครับเพราะอาจารย์ตามดูมาหลายสิบปีแล้วหาทั้งวิธีแก้สารพัดแนวทางการแก้สายมอญสายพม่า
จ้ะ ค่ะ
อ๋อสารพัดสายทางพิธีกรรมนะครับสุดท้ายมาจบด้วยวิธีการที่อาจารย์ทำตัวเนี้ย
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เราไปพูดเทปต่างหากเกี่ยวกับแต่ละราศีดีกว่ามีผลกระทบยังไง
อ่า
นะ
ครับเดี๋ยวพูดครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเทปแน่นอนแต่ตอนนี้กำลังบอกว่าเมื่อเมื่อตอนเข้าราศีมันก็มีผลเห็นไหม
จ้ะ ค่ะ
มาทับดวงเมืองราหูแปลว่าอะไร ทุกขราบแปลว่าเทาะแปลว่าเคราะห์นะครับถึงเกิดช่วงที่ผ่านมาเก้าเดือนเป็นไงอุทกภัยวาตภัย นะครับน้ำท่วมเต็มไปหมดเลยเห็นไหม นะแล้วดาวดาวราหูได้แปลว่าอะไรครับแล้วชาวราศีเมษก็ต้องระวังนะครับ แปลว่าของมึนเมามัวเมาทุกชนิดเอาใบยามุกนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ
โรคภัยไข้เจ็บ
ลกคดีความ
ค่ะความเดือดร้อนน่ะทั้งหลายทั้งปวงวุ่นวายใจ
ทุกขลาภ ครับ ถ้าหนักๆเขาเรียกว่าเกณฑ์คาดเคราะห์กันเลยทีเดียวนะครับราหูตัวเดียวนะครับทำได้มากมายแล้วตอนนี้ดาวมฤตยูเพิ่งถอยเข้ามาอยู่ในราศีเมษตอนแรกออกไปแล้วนะ
ค่ะ ยุ่งกันไปใหญ่เลย
อ่าจะถอยจะออกจากราศีเมษไปวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมพศหกหกอีกครั้งหนึ่งถึงจะ
ค่ะ
ถึงจะมั่นใจได้ว่าปลอดภัย เบากว่านี้คำว่าปลอดภัยคือเบากว่านี้นั่นเพราะอะไรครับกลัวว่า กดปุ่มทีเดียวจะเกิดสงครามโลกนี้ต้องระวังกันเลยทีเดียวนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าลัคนาราศีเมษเนี่ยคือดวงราศีโลกนะครับก็ก็ต้องบอกผู้นำโลกต้องตั้งสติไว้แล้วผู้นำประเทศหลายๆประเทศใช้ลัคนาอยู่ที่ราศีเมษเมืองไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ใช้ลัคนาราศีเมษนะครับนะ
ค่ะเป็นราศีเดียวกัน
ราศีเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังในการกระทบนะครับหลายๆประเทศทั่วโลกส่วนมากจะอยู่ที่ราศีเมษหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันเกิดอะไรถึงกระทบเป็นวงกว้างนั่นเองเห็นไหม
ค่ะ หนึ่งสติต้องมา
นะครับ นะให้ตั้งสติไว้แม้ชาวราศีเมษเองก็ต้องระวังด้วยนะครับเกณฑ์อุบัติเหตุอะไรมีหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ถึงมีเกณฑ์เลือดตกยางออกทั้งนั้นเลยคดีความด้วยนะครับอ่ะเราพูดมาพอหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวมันจะเยอะไปนะครับก็ต้องบอกว่าอาจารย์เชิญชวนมาเข้าร่วมพิธีบวงสรวงกลางราศีนะครับแล้วเป็นพิธีเบิกทรัพย์ขอพรจากท่านขอโชคขอลาภจากพระราหูเทวาด้วยนะครับมีของอาจารย์คนเดียวนะครับพิธีเบิกทรัพย์พระราหูกลางราศี นะครับต้นราศีทำไม่ได้กลางปลายราศีทำไม่ได้ต้องทำกลางราศีนะครับท่านอนุญาตแค่นี้ไงทำในตรงนี้แหละอ่านะ ในขั้นตอนการทำบวงสรวงนี่คือการเสียเคราะห์นั่นเองใช่ไหมปรับร้ายกลายเป็นทีบรรเทาโทษทุกข์ในทางโหราศาสตร์บอกว่าเมื่อใดที่วันที่มาราหูเข้ามากลุ่มรักกลุ่มดวงเมืองกลุ่มดวงชะตาไม่ว่าชนะสาหรืออายุจรอายุยั่งอายุปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่า
ค่ะใช่ค่ะ
มักจะเกิดเคราะห์ อุบัติเหตุอาเพศนะครับแต่สามารถบรรเทาด้วยการบูชาบวงสรวงท่านเคราะห์นั้นจะบรรเทาครับ นะฮะอาจารย์บอกเลยนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ
อืม
ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งเคราะห์ เคราะห์นะครับดวงตกนี่คือดวงท่านเลยนะครับคนเกจิสมัยโบราณบอกต้องสร้างเครื่องรางพระราหูเอาไว้มาบูชาติดตัวอยู่ประจำบ้านเพราะอะไรเพราะไม่ให้ดวงตก
ค่ะ
นะแล้วท่านได้รับการยกย่องจากพระสัมมาโคดมเจ้าหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานี่แหละว่าเป็นพระโพธิสัตว์ในภายภาคหน้าอาจารย์ก็ไปสืบได้ว่าสืบสืบสืบค้นค้นค้นนะครับต่อจากพระสัมมาโคดมคือพระศรีอริยเมตไตรจะครบห้าพี่น้องก็กลับกลับนี้ครบแล้วก็จะเริ่มกลับใหม่องค์ถัดมาพระพุทธเจ้าชื่อ พระนารายณ์มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับแล้วองค์ที่สองถัดมาคือพระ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 อนันตนาคราช องค์ที่สามนี่แหละคือพระราหูล่ะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ท่านอยู่ใน เทียบทำเนียบโพธิสัตว์นะครับท่านถึงมีฤทธิ์มากมายมหาศาลเสียเหลือเกินนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาในวิธีนี้นอกจากทำพิธีบวงบวงสรวงบูชาแล้วนะครับอาจารย์ไปเช้าเย็นกลับภายในวันเดียววันที่
แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ตรงกับวัน
อาทิตย์ค่ะ
จัดที่
วัดโลสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทองค่ะ
เราเดินทางไปทำกันที่จังหวัดอ่างทองครับกลางราศีเราไปทำนอกพื้นที่นะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ รถตู้นะคะ จอดรออยู่ที่แมคโครจรัญสามสิบเจ็ด เวลา หกโมงเช้าค่ะ
ครับไปเช้าเย็นกลับไปรีแลกไปชาร์จพลังไปรับพรไปรับทรัพย์จากพระราหูประทานลงมานะแต่ท่านที่อยู่ไกลไม่สามารถมาได้นะครับทำได้ยังไงอืม
อืม จะอยู่ จะอยู่ต่างประเทศก็ดี หรือต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาบางท่านเจ็บป่วย
อืม
ยังหาสาเหตุไม่ได้
อ่า อืม
มีแล้วนะเมื่อรอบที่แล้ว พอทำแล้วดีขึ้นทันทันทีเลย
ใช่ ก็สามารถส่งรายชื่อมาทำพิธีเข้าแทนตัวนั่นเองค่าใช้จ่ายไม่ว่าท่านจะส่งรายชื่อมาแทนตัว
ค่ะ หรือจะเดินทาง
หรือเดินทางมาร่วมพิธีค่าใช้จ่ายเท่ากันครับราคาท่านละ
หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ
ในพิธีบวงสรวงบูชากลางราศีพระราหูเนี่ยครับแล้วเบิกทรัพย์เนี่ยเราต้องให้บุญท่านก่อนนั่นคือเราจะทำผ้าไตรจีวรพร้อมสังฆทานปัจจัยไทยธรรมนะครับเราต้องการเจ้าภาพขั้นต่ำสิบสองชุดนะครับชุดละ
พิธี สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ครับตรงนี้เราจะอุทิศให้พระราหูเทวาเป็นการเสริมบารมีให้ท่านนะครับ
ค่ะ
อ่าท่านใดสนใจรีบ ส่งรายชื่อมา
แนะนำเลยยิ่งสำหรับคนที่นักเล่นทั้งหลาย มีอาชีพที่สีเทา
เออ เล่นหุ้นด้วยนะราหูเนี่ย
เล่นหุ้น
เสี่ยงโชค
หวย บอล
ทุกอย่าง
เสี่ยงโชคทุกอย่างทุกชนิด
ทุกชนิด
<laughs> นอกจากนั้นยังเป็นอาชีพสีเทาๆ คุณจะเล่นแชร์
อ่า
เป็นเท้ามือแชร์เท้าแชร์
อ่า
หรือจะเป็นลูกแชร์
ขายเหล้าขายบุหรี่ขายเบียร์ทั้งหมดเลยนี่คือสีเทา
อ่า
ต้องบูชาเทพอะไรคือพระราหู
พระราหูค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับ ทุนถึงจะมีโชคมีลาภนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วจะผ้าพระไตรทั้งหมดสิบสองชุดเป็นเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเกินกว่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
ค่ะ เกินกว่านี้คงไม่รับแล้วค่ะ ตัดเลย
อ่า
อ่า คือง่ายๆว่าเราต้องการแค่สิบสองชุดถ้าครบเราก็หยุด
อืม
นะคะ เออ ประมาณนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก สอง หก แปด เก้า สอง สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ แอท พี พี สอง สี่ ห้า หก นะครับแล้วก็ทักมาครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้ เลขจักรราศีลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูว่างวดนี้มีเราดาวอะไรมาฝากกันบ้างจะเฮงปังดังรวยไหมไปตามดูได้เลยครับ ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นที่จะดูนะครับรู้หรือยังครับหนังสือคัมภีร์โหราศาสตร์แนวทางตัวเลขลาวพัฒนานะครับประจำเดือนมกราคมสองพันหกสิบหกออกแล้ว ครับ
ค่ะ
ถ้าสนใจสั่งซื้อรีบติดต่อมาด่วนเล่มละ
ห้าร้อยสี่สิบบาทพร้อมจัดส่ง
ครับ อ่า
สำคัญพิเศษกว่านั้น อันนี้เป็นเดือนของปีใหม่นะคะ
ปีใหม่
อาจารย์พงศกรก็จะมีของกำนันให้กับทุกๆท่านที่สั่งหนังสือเล่มนี้เฉพาะเดือนมกราคมเท่านั้นนะคะ ก็จะให้เป็นเงินขวัญถุงไปนะคะเออ
ครับ เงินขวัญถุงที่ผ่านพิธีแล้วนะครับ
ค่ะ ผ่านพิธีปลุกเสกแล้วนะ
เอาไว้ เอาไว้เก็บไว้เป็นการเรียกทรัพย์นะฮะอ่ะ
อ่าเก็บไว้เป็นเงินขวัญถุงก้นกระเป๋าดึงดูดทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามา
ครับ เล่มละห้าร้อยสี่สิบบาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ
ค่ะ
รีบซื้อเลยเดี๋ยวจะหมดก่อนนะครับเพราะว่าทำไมต้องมีหนังสือเล่มนี้นี่ยังไงครับเพราะคุณมีตัวเลขล่วงหน้าแล้ว
ค่ะ อืม
อันดับแรกคือดีคือมีการตัวเลขล่วงหน้านี่คุณเห็นแล้วและที่สำคัญยังมีดาวดับสูตรแห้งล่วงหน้าอีก อ่าคุณคำนวณก่อนใครอีกนะครับนี่คือข้อสำคัญมากเลยนะครับบวกกับความฝันคุณคุณจะได้เกิดความมั่นใจและที่ทำเป็นเล่มเนี่ยคุณจะได้ดูสถิติว่างวดที่ผ่านมาผ่านมาเป็นอย่างไรจะได้จับแนวทาง ที่อาจารย์คำนวณจากแนวทางโหราศาสตร์นี่มันปังแค่ไหนไปตามดูนะฮะ
คือ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เดือนมกราเนี่ยคิวมาเกือบเต็มเดือนแล้วนะ
อืม
ถ้าอาจารย์ไม่สะดวกไม่ว่างที่จะอัดคุณก็ยังมีหนังสือเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะคะ
ใช่ ครับท่านจะไม่พลาดนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในรอบนี้ดีกว่าครับงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัด ดวงดาวณประเทศลาวที่เวลาที่กองสลากลาวกำลังหมุนนั่นเองนะครับจึงมีกลุ่มดาวทั้งหมดเจ็ดดวงดังต่อไปนี้นะครับดูผังประกอบนะครับ ดวงที่หนึ่งคือดาวอาทิตย์
เลขหนึ่งค่ะ
ดาวพุธ
เลขสอง
ดาวดาวพุธครับ
เลขสี่ค่ะ
ดาวศุกร์
เลขหกค่ะ
ดาวเสาร์
เลขเจ็ดค่ะ
ดาวพระอังคาร
เลขสามค่ะ
ดาวพฤหัสบดี
เลขห้าค่ะ
และดาวมฤตยู
เลขศูนย์ค่ะ
นะครับหนึ่ง สี่ หก เจ็ด สาม ห้าและศูนย์นะครับในกลุ่มดาวเจ็ดดวงนี้เดี๋ยวจับทุกคู่เสียก่อนนะครับและให้อาจารย์ก้อยจับทุกคู่ให้ฟังนะครับอาจารย์ก้อยครับ กลุ่มดาวเจ็ดดวงครับจับเลยครับทุกคู่เริ่มตั้งแต่ดาวหนึ่งเลยครับ
ค่ะเริ่มจากดาวอาทิตย์นะคะเลขหนึ่งค่ะจับคู่ได้เป็นหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งห้าและหนึ่งศูนย์ค่ะเลขสี่ค่ะจับคู่ได้เป็นสี่หก สี่เจ็ด สี่สาม สี่ห้าและสี่ศูนย์ค่ะเลขหกค่ะจับคู่ได้เป็นหกเจ็ด หกสาม หกห้าและหกศูนย์ค่ะเลขเจ็ดค่ะจับคู่ได้เป็นเจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ต่อไปเลขสามนะคะจับคู่ได้เป็นสามห้า สามศูนย์คู่สุดท้ายคือห้าศูนย์ค่ะ
ครับเอาเลขเจ็ดตัวทั้งหมดเนี่ยมาจับทุกคู่นะครับมันก็จะได้ทุกคู่ที่ไม่ซ้ำออกมาแล้วนะครับ ไหนเรามาดูครับว่าถ้ากองดาวเด่นจะเหลือดาวอะไรกันบ้างนะครับอ่ารอบนี้กองดาวเด่นนะครับจึงมีดาวด้วยกันทั้งหมดสองดวงดังต่อไปนี้ครับดวงที่หนึ่งคือดาวพระอาทิตย์
เลขหนึ่งค่ะ
และดาวพระศุกร์
เลขหกค่ะ
หนึ่งกับหกอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวนะครับอ่าเตรียมกระดาษปากกากันได้เลยนะครับถ้าหนึ่งมาอาจารย์ก้อยจับคู่ครับ
ค่ะ ค่ะหนึ่งมาจับคู่ได้เป็นหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งห้าและหนึ่งศูนย์ค่ะ
ครับถ้าดาวหกมา
ถ้าหกมาจับคู่ได้เป็นหกสี่ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกสาม หกห้าและหกศูนย์ค่ะ
ครับท่านก็เลือกจากดาวเด่นเนี้ยหนึ่งกับหกมาตัวหนึ่งท่านก็เลือกเอาหรือจะนำไปรูดก็ได้นะครับอาจารย์กรองจากเจ็ดตัวมาก็จะเหลือสองตัวนะครับถ้าดาวรูดไม่พลาดท่านก็จะเฮงปังดังปุยเย่อย่างรอบที่แล้วเนี่ยนะครับในกลุ่มดาวเจ็ดตัวเนี่ยเห็นไหมงวดวันที่สิบเก้าธันวาคมกลุ่มดาวเจ็ดตัวเนี่ยมีหนึ่ง สี่ หก เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ทำให้กลุ่มดาวตัวนี้ไปเข้าเลขเลิกบนครับคือสี่ สี่ ห้า นะครับแต่ว่าดาวรูดหรือดาวเด่นที่อาจารย์ให้มันพลาดนะครับในกลุ่มดาวเจ็ดดวงเนี่ยการวิเคราะห์ของอาจารย์ไม่พลาดแน่นอนนะครับพอคัดสรรมาดีนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วถ้าดาวรูด ถ้าคุณไม่ชอบดาวเด่นหรือดาวที่อาจารย์ให้ดูไว้คุณก็จะเอาตัวอื่นมาจับในกลุ่มดาวเจ็ดตัวก็มีโอกาสปังมากนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางครับขอให้ท่านเฮงปังดังปุริเย่ส่วนดาวดับ
เราใส่ให้ไว้แล้วในเลขปลดหนี้ลาวพัฒนาค่ะ
ครับไปตามดูได้เลยครับ
ค่ะท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เวลาเรามีบุญก็มาร่วมบุญกับเราจะได้มีบุญสัมพันธ์กันเนาะเวลาให้ตัวเลขเนี่ยก็จะได้แม่นๆปังๆกันเข้าไปนะคะก็ขอบคุณหลายๆท่านนะคะที่โอนค่าน้ำชาค่าน้ำใจมาให้ครูบาอาจารย์จะได้มีกำลังใจที่จะทำตัวเลขต่อไป ท้ายนี้เราสองคนลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีโชคลาภกันทั่วหน้านะคะสวัสดีค่ะ